ค่ะเรื่องของการเมืองเดี๋ยว ช่วงสัปดาห์นี้นะคะนายกก็จะไปประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดสงขลานะคะเป็นครม.สัญจร นอกสถานที่วันที่18กุมภาพันธ์ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะตอนนี้นี่เขาก็เตรียมพร้อมนะคะนอกจากเตรียมพร้อมในเรื่องของการ ต้อนรับนายกแล้วเนี่ยนะคะเขาก็เตรียมพร้อมเรื่องของการมอบเสื้อบาติกลายสมิลานะคะจากกลุ่มมีนาทัพอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
อืม
ให้กับนายกสวมใส่ในวันประชุมครม.ด้วยนะคะ
เสื้อก็สวยดีนะครับเสื้อก็สวยดีนะ สวยดีก็โอเคนะไปลงใต้ก็ต้องใส่เสื้อที่เป็นฝีมือคนใต้ลวดลายแบบคนใต้ นะเอกลักษณ์ของคนใต้ นะ เอออย่าไปเหมือนแบบไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ไปเที่ยวแต่ใส่แบรนด์เนมระดับโลกแล้วก็บอกว่า Soft Power Soft Power Chanel อะไรนะ Chanel คาดหัวหราเลยลงเครื่องบินอย่างเงี้ยมัน ซอฟต์พาวเวอร์ตรงไหนอะคนเขาก็จะถามแบบเนี้ยนะ นายกต้องลดละความเป็นตัวตนตัวเอง และเพิ่มความเป็น ผู้นำให้เยอะขึ้น นะคนที่เขาด่าเขาจะได้ด่าน้อยลงหรือไม่มีเรื่องด่า นะเออแต่ไม่เป็นไรฉันไม่สนฉันทำอย่างงี้ต่อไปคนเราอย่าไปดูกันภายนอกเนี่ย <chuckles> ต้องดูกันที่ภายใน <chuckles> ดูกันที่ผลงานคนบอกเออมันไม่ค่อยมีอะไรจริงๆนะอย่างนิดหนึ่งนะผมเสริมนิดหนึ่งนะไอ้รายการนายก
โอ้ ค่ะ
โอกาสไทยอะไรเนี่ยนะ เรื่องหนึ่งที่นายกภาคภูมิใจมากราวกับว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงในการไปเยือนเมืองจีนแล้วได้ติดมือมาคืออะไรรู้ไหม เรื่องหมาแพนดี้หมีแพนด้า <chuckles> เรื่องแพนด้านะเออนี่เป็นประเด็นที่นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยพูดในรายการนะแล้วคุณ จิรายุเนี่ยเขามาสรุปให้ฟัง นะว่าไปเมืองจีนได้อะไรมาบ้างนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ เนี่ยนะ ยังมีการร่วมมือกันด้านซอฟต์พาวเวอร์เช่นมวยไทยร้านอาหารไทย ว่าจะทำอะไรกับจีนได้บ้างโดยจะมี working team มาติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งอะไรต่างๆเหล่านี้ เอาจริงๆไอ้เรื่องซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยนี่ ภาคเอกชนเขาทำกันไปโอ้จนบัวขาวไปต่อยกับนักมวยจีนไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วมวยคนจีนมาเรียนมวยไทยที่เมืองไทยกัน มีอยู่คนจำได้ไหม ที่เขา ปั่นจักรยานมาจากเมืองจีนน่ะเพื่อมาขอเรียนมวยไทยกับบัวขาวอะ อันนั้นแปลว่าอะไรแปลว่า ต่อให้ไม่ไปพูดเรื่องนี้คนจีนเขาก็ คลั่งไคล้มวยไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็นายกก็พูดเรื่อง หมีแพนด้า นะ คนไทยก็จะได้ ก็จะมีการส่งมอบหมีแพนด้ามาให้เราเราก็ต้องเตรียมเรื่องสถานที่อะไรแบบนั้นนะแต่วงเล็บว่า ไม่ได้ฟรีนะครับก็ต้องมีทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมดนะ นะ เรื่องของครม.สัญจรก็วันนี้ก็ยังคงมีประมาณนี้นะแต่ผมก็เห็นพวก กลุ่มภาคประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขาก็อยากจะเจอนายกเหมือนกันนะ หมายความว่าก็ที่ใต้เนี่ยที่แถวสงขลาพัทลุงเนี่ยมันก็มีประเด็นที่เป็นปัญหา ของ ภาคประชาชนในพื้นที่หลายเรื่อง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ที่ดินเรื่องของการพัฒนาอะไรต่างๆแลนด์บริดจ์ซึ่งยังมีความเห็นที่แตกต่างกัน นะ เรื่องนิคมอุตสาหกรรมเรื่องพรบประมงที่ให้ใช้อวนตาถี่ไปจับปลาได้ในเวลากลางคืนอะไรอย่างเงี้ย กลุ่มนี้เขาก็อยากจะยื่นข้อเรียกร้องยื่นปัญหาหรือข้อเสนอแนะ ไปยังรัฐบาลด้วยไม่รู้จะ ให้โอกาสเขาได้พูดคุยหรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะ เรื่องการเมืองเอาเรื่องของคุณปูอัดนะคะไชยามพวานนะก็น่าจะ ดูอนาคตแล้วเนี่ยไม่น่าจะ สดใสแล้วล่ะนะคะเพราะตอนนี้ก็มีแรงกดดันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าข้อกล่าวหามันเป็นข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็มันไม่ใช่ครั้งแรกของคนที่ชื่อไชยามพวานด้วยนะ
อืม
คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปรัฐบาลก็บอกเดี๋ยวในการประชุมสภา 20 กุมภาพันธ์เนี้ยที่ประชุมจะมีการพิจารณาเรื่องด่วนก็คือขออนุญาตต่อสภาเพื่อจับกุมตัวนายไชยามพวานไปรับทราบข้อกล่าวหาเพราะว่าเหมือนเขาก็มีเอกสิทธิ์สสในการคุ้มครองอยู่นะแต่ก็ต้องอยู่ที่สมาชิกว่าสมาชิกเนี่ยจะ ให้หรือไม่ให้อย่างไรนะคะโดยอย่างไรก็ดีกรณีของนายไชยามพวานคุณวิสุทธิ์ก็บอกว่าตนไม่ทราบว่าได้ไปมอบตัวกับตำรวจแล้วหรือเปล่าถ้าไปพบตำรวจในช่วงก่อนที่สภาจะลงมติ 20 กุมภาพันธ์จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งดังนั้นในเรื่องนี้ตนไม่มีอคติใดๆและอยากแนะนำด้วยว่าควรจะไปพบพนักงาน ไปพบตำรวจก่อนที่สภาจะลงมตินะคะทีนี้วิสุทธิ์ก็บอกว่าเท่าที่ ฟังเสียงสสส่วนใหญ่ เขารับไม่ได้ค่ะกับพฤติกรรมของคุณปูอัดเพราะเรื่องนี้ไม่ควรทำกับคนชาติไหนเนื่องจากไม่เหมาะกับการเป็นผู้แทนของชาวไทย ในคดีความเรื่องนี้ผมแนะนำว่าควรรีบไปพบตำรวจก่อนที่สภาจะลงมติก็ยังทันถ้าไปก็ถือว่าเขาไปมอบตัวแล้วก็ส่งตัวเพื่อเข้าสู่กระบวนการเข้าสู่คดีแต่หากไม่ทัน 20 กุมภาเนี่ยนะคะฟังดูเสียงสสแล้วคาดว่าไม่น่ารอดค่ะสสน่าจะอนุมัติส่งตัวคุณปูอัดไปเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการเนี่ยนะคะโดยขณะนี้มีสสที่ยื่นร้องเรียนจริยธรรมแล้วส่วนการจะตรวจสอบไปถึงขั้นต้องสิ้นสมาชิกภาพสสหรือไม่ตนไม่ทราบว่ากรรมการจริยธรรมคิดอย่างไรดังนั้นในกรณีของไชยามพวานไปพบตำรวจเพื่อมอบตัวและใช้สิทธิ์สสประกันตัวออกมาโดยนำใบรับรองเงินเดือนไปแสดงแต่หากไม่ไปก็เชื่อว่าจะเป็นสสคนแรกในประวัติศาสตร์เลยนะคะที่จะถูกมติสภานำตัวส่งตัวไปดำเนินคดีค่ะ
อืม โอ้โฮนี่ระดับประธานวิปรัฐบาลมาพูดขนาดนี้นะคุณหนิงก็ไม่ต้องคาดเดาอะไรแล้วนะเออเป็นเรื่องที่สสส่วนใหญ่รับไม่ได้โอ้
ค่ะ อย่าหวังเลยดีกว่า
นะ เออ
เนาะเพราะอย่างที่บอกคดีแบบนี้มันใครมายกมือสนับสนุนคุณไชยามพวานปกป้องคุณไชยามพวานน่ะตัวเขาเองนั่นแหละจะเสียหาย
อย่างที่บอกไง ใช่ ถูกนะ
โอ้
แล้วปูอัดก็จะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นวัตถุดิบในการให้สสเนี่ยทั้งสภาเนี่ยบอก โอ้แหมสสยังอย่างงู้นอย่างงี้แต่เรื่องนี้ก็ยังโอเคนะเห็นไหม คือไม่มีใครเข้ากับคุณได้หรอก นะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ คือถ้าปูอัด ไม่ไปหาตำรวจเองคือหมายถึงว่ายังยื้อจะรอลุ้นเอกสิทธิ์จากสภาเนี่ยนะ มันก็ถ้าสมมุติว่าสภาลงมติ ไม่คุ้มครองอะนะ คุณจะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ เหมือนที่คุณวิสุทธิ์ว่านี่แหละ
อืมอืม
นะมันเป็นประวัติศาสตร์แบบนี้คุณอยากให้วันหนึ่งคุณมีลูกมีหลานคุณแก่ตัวไปลูกหลานคุณโอ้โฮปู่ฉัน
อืม
เป็นสสคนแรกเลยเหรอ ที่โดนสภาไม่คุ้มครองเพราะว่ามีคดีแบบนี้
แต่อย่างน้อยในประวัติศาสตร์ หลังจากนี้ไปสมมตินะ จะมีชื่อของสสไชยามพวานเนี่ยอยู่ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเลยนะพี่
เออ แหม
<laughs> คุ้มไหม
ไอ้ประวัติศาสตร์แบบนี้เนี่ยก็ไม่ไหวนะ
ไม่คุ้มนะ
นะ เออไม่ไหวนะเออใช่ไหมโอ้โฮตายแล้วผมนามสกุลเดียวกับคุณไชยามพวานโอ้โฮสมมุติอย่างเงี้ยนะเออแล้วเรื่องแบบนี้ด้วยน่ะ
เออ
ใช่ไหมเออถ้าเป็นสสคนแรกที่แบบ
เออ
แสดง Spirit นู่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายสู้คดีมาแล้วคุณหลุดอะคุณจะเป็นแบบโอ้โฮ อีกมุมหนึ่งเลยใช่ไหม
อืม
ก็มีจริงๆมาถึงวันเนี้ย ยังไม่มีการปริปากมาจากตัวคุณปูอัดเลยเนี่ยนะ ก็ทำให้สังคมเนี่ยรู้สึกว่าเออทำไมไม่มีความกล้าหาญเลยแม้แต่พรรคการเมืองที่ปูอัดสังกัดอยู่เนี่ยนะครับคือพรรคไทยก้าวหน้าเนี่ยซึ่ง เบื้องต้นเนี่ยเลขาธิการพรรคก็ลาออกไปแล้วใช่ไหมแสดงความรับผิดชอบลาออกจากเลขาธิการพรรคไปแล้ว ล่าสุดมีหัวหน้าพรรคอีกนะครับหัวหน้าพรรคชื่อนายวัชรพลบุญมงคล บอกว่ากำลังพิจารณากรณีของนายไชยามพวานนะ ซึ่งเป็นสสหนึ่งเดียวของพรรคเนี่ยที่ถูกออกหมายจับ แล้วก็เรื่องนี้กรรมการบริหารพรรคนัดประชุมกันในวันที่ 22 กุมภาพันธ์เพื่อพิจารณาในรายละเอียด หลังจากที่สภาผู้แทนเนี่ย มีมติส่งตัวหรือไม่ส่งตัวเนี่ยนะครับรวมถึงการตัดสินใจของนายไชยามพวานที่จะไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนหรือไม่ นะ พรรคให้ความเป็นอิสระกับกรรมการบริหารพรรคในการพิจารณา นี่ตามข้อบังคับของพรรคเนี่ยนะครับความผิดกรณีแบบนี้มีโทษถึงขับออกจากพรรคหรือไม่ หัวหน้าพรรคบอกว่าหากชัดเจนก็ต้องอย่างนั้น ต้องพิจารณาด้วยว่าทำให้พรรคเสียหายสังคมรับไม่ได้ก็ต้องถึงขั้นนั้นนะเดี๋ยวขอรวบรวมข้อมูลให้เกิดความชัดเจนแล้วก็ต้องฟังเสียงกรรมการบริหารพรรคและจึงมาแสดงจุดยืนหรือแถลงอีกครั้งหนึ่ง และบอกด้วยว่าตั้งแต่ เกิดเรื่องมาเนี่ย นะนายไชยามพวานไม่เคยมาชี้แจงกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลย ทราบว่าเขาเก็บตัว ที่ผ่านมาเนี่ยมีการสื่อสารผ่านผู้ช่วยสสกับกรรมการบริหารพรรคบางคนแต่ไม่ใช่การชี้แจงรวมถึงไม่ได้ขอโทษต่อพรรค และขณะนี้ยังติดต่อไม่ได้ หมายถึงโทรศัพท์ไปก็ไม่รับสายแล้วก็ยังติดต่อโทรศัพท์ที่ ผมมีเบอร์เนี่ยเขามีเบอร์กันไม่ได้เลย นะ นี่แหละ นะครับ
ค่ะ
คือแบบว่า
อืม
ใครก็ติดต่อคุณปูอัดไม่ได้แม้แต่หัวหน้าพรรค นะ
อืม ค่ะ
นะครับ
อ่า
นี่ไง
<chuckles> หนีไปยังเนี่ย
เออไม่รู้นะ เพราะว่าตอนนี้ยังถือว่ายังเดินทางไปต่างประเทศได้อยู่นะ
เออ เงียบเงียบมากเลยเนาะ
เพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นศาลไม่ได้อะไรใช่ไหม
อืม ค่ะ
เออ
เขาเงียบมากเลยอ่ะเงียบซะจนแบบเงียบผิดปกติ
คือถ้าเราบริสุทธิ์ใจใช่ไหม
<chuckles> ใช่
ก็เดินขึ้นโรงพักเลยเป็นไรไปล่ะเฮ้ยผมไม่ทำผ่มคุณสู้คดีอ้าว
ใช
ฮะ ไปมอบตัวคือคดีแบบนี้ถ้าคุณไปหาเองอะคุณได้ประกันตัวอยู่แล้ว
แล้วต้องออกมาแถลง เออเราต้องออกมาแถลงสิถูกไหมคะเพราะว่าอันนี้คือแบบเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงมากอ่ะ
อืม
คุณมาอ้างว่าตอนนี้สังคมกำลังร้อนอยู่ตอนนี้สังคมไม่ได้ร้อนแล้วค่ะเพราะว่ามันผ่านคดีมันสถานการณ์มันผ่านมาแบบอาทิตย์หนึ่งแล้วสังคมไม่ได้ร้อนขนาดนั้นตอนนี้สังคมน่าจะอยากฟังจากปากของคุณเองมากกว่าว่าความจริงคืออะไร หรืออาจจะไม่กล้าจะออกมาพูดอะไรหรือเปล่าเพราะตำรวจก็มั่นใจในพยานหลักฐานว่า
อืม
มันก็เป็นอย่างที่ข้อกล่าวหานั้นนะเลยเนี่ยเลยทำให้แบบ แล้วพอเงียบแบบนี้เนาะมันก็ ยิ่งไปตอกย้ำความคิดของคนบางกลุ่มที่บอกอ้าวอย่างนี้แปลว่าอะไรแปลว่าแบบยอมแบบกลัวหรือเปล่ากลัวความจริงที่จะเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยนะคะ